เพื่อนท่านนี้เรียนกฎแรงดึงดูดกับครูนะคะ แล้วก็ inbox มาบอกว่าถ้าเรียนไลฟ์สดเนี่ยจะรู้สึกว่าได้ความรู้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าวันไหนไม่สะดวกเรียนไลฟ์สด พอมาเรียนย้อนหลังเนี่ยเริ่มจะไม่มีสมาธิ แล้วก็หลุดโฟกัสอยู่บ่อยๆ เผลอแป๊บเดียวก็ตามไม่ทันสิ่งที่ครูพูดแล้ว จะมีวิธีการไหนที่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยโฟกัสในสิ่งที่เรียนอยู่ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้ จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เป็นแค่เจตจำนงที่เรามีต่อเรื่องนั้นๆยังไม่ชัดเจนมากพอ ทุกๆการเรียนรู้ หากเราตัดสินใจแล้วว่าเราต้องการที่จะเรียนจริงๆ เราจำเป็นจะต้องจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้น การจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้น นั่นคือเจตจำนงที่คุณมีต่อสิ่งสิ่งนั้น มันชัดเจน ถ้าชัดเจนมากพอ ต่อให้มีสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งเร้าอยู่รอบๆข้าง เราจะไม่หลุดโฟกัสเลยค่ะ แต่ที่เราโฟกัสได้ไม่ยาวนาน เพราะว่าเจตจำนงไม่ชัดเจนนั่นเอง คำตอบของคำถามนี้ก็คือให้หาเวลาที่เรารู้สึกว่าเราว่างจริงๆ ไม่มีใครมารบกวนเราได้ณช่วงเวลานั้นๆ เพื่อที่จะทำให้เจตจำนงของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น ลดสิ่งเร้าที่จะทำให้เราหลุดโฟกัส เป็นการตัดความรู้สึก ที่อยากจะไปทำอย่างอื่น แล้วในขณะที่เราเรียนรู้หรือทำในสิ่งสิ่งนั้น เราจะมีความรู้สึกอยากไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นเรากำลังนั่งเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ความคิดแวบๆจะเข้ามาว่าไปรดน้ำต้นไม้ หรือไปทำงานบ้าน หรือดูการ์ตูน หรือดูหนังอย่างนี้เป็นต้น จะมีความคิดอื่นๆเข้ามา แต่ถ้าเจตจำนงของคุณชัดเจนต่อสิ่งสิ่งนี้เราจะไม่หลุดโฟกัสเลยสำหรับท่านที่เจตจำนงไม่ชัดเจน คุณสามารถที่จะใช้วิธีการนี้ได้เลยค่ะ นั่นก็คือรู้เห็นว่าความคิดเนี้ยนำพามาให้เราไปทำอย่างอื่น นอกเหนือจากสิ่งที่เราทำอยู่ เราแค่รู้แค่เห็นความคิด แล้วปล่อยให้สิ่งนั้นเลือนลางหายไป ไม่ไหลไปตามความคิดนั้น แค่นี้เราก็โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้แล้ว เพียงแค่รู้ตัวว่ามีความคิดนี้เข้ามา แล้วไม่ไหลไปตามความคิดเท่านั้นเองบางช่วงบางตอนที่เราฟังไม่ทัน หรือเรียนรู้แล้วเราไม่เข้าใจ เราสามารถที่จะเรียนรู้ซ้ำได้อีก ทุกๆการเรียนรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจะทำให้เราตื่นโพร่งในเรื่องนั้นๆ จุดไหนที่เราตามไม่ทันสามารถมาเรียนซ้ำได้อีก หรือไม่เราก็สามารถเลื่อนมาข้างหน้าตรงที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ฟังไม่เข้าใจ จิตเราหลุดโฟกัสไปทำให้เราฟังไม่ทัน เราสามารถที่จะเลื่อนหน้าจอมาตรงที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เรายังฟังไม่ทัน เรียนใหม่เรียนซ้ำได้อย่าไปกังวลหรืออย่านำจิตไปติดอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ เพราะจะทำให้เรารู้สึกเราเรียนแล้วไม่สนุก เพราะกฎแรงดึงดูดนั้นเราจะต้องรู้สึกดีรู้สึกสนุกกับสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นถ้าอยากโฟกัสในเรื่องใดก็แล้วแต่ให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ให้เราหาเวลาว่างจริงๆ ที่เรารู้สึกว่าเรามีเวลาให้กับสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ มาเริ่มทำสิ่งสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้น อยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แค่นี้เราก็สามารถที่จะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปฝึกแบบยากๆเลยค่ะ